บริษัทเมตาเอสเทติกอินเตอร์เนชั่นแนลเข้ารับรางวัล The Best International Type of Product of World Class Award สองพันยี่สิบสอง สมาคมพัฒนาศิลปาชีพประเทศไทย สถาบัน World Class Academy ศูนย์ส่งเสริมธุรกิจภาคพื้นเอเชีย โดยความร่วมมือกับองค์กรนานาชาติสมาพันธ์ความงามมืออาชีพ ประเทศเกาหลีใต้ K-Beauty องค์กรระดับโลกด้วยมาตรฐาน ไอ เอส โอ และสถานศึกษาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย ที่เป็นพันธมิตรนานาชาติ จัดงานมอบรางวัล The Best International Business and Personal of World Class Award สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ หก ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงคุณค่า พัฒนาอาชีพ เพื่อเชิดชูเกียรติ ให้กำลังใจ แก่บุคคลผู้ประกอบการ นักธุรกิจ สินค้าและผลิตภัณฑ์ทุกสายงาน ทุกสายอาชีพ ที่มีมาตรฐานโดดเด่นระดับสากล โดยมีมิสเตอร์จุงแจมุน K-Beauty Asia President เป็นประธานมอบรางวัล ซึ่งจัดไปเมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา ณ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กรุงเทพค่ะ และหนึ่งในบุคคลองค์กรผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ก็คือบริษัทเมตาเอสเทติกอินเตอร์เนชั่นแนล เข้ารับรางวัล The Best International Type of Product of World Class Award สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ผมกิติพงษ์ดำรงปาดนะครับผมเป็นกรรมการนะฮะ ซี อี โอ ของบริษัท เมตา เอสเทติก International นะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมที่ได้มารับรางวัลเนี่ยนะครับเป็นตัวรางวัล World Class Award นะครับซึ่งรางวัลเนี่ยนะฮะทางผมเนี่ยนะฮะได้ได้ถูกรับเชิญเข้ามาเนื่องจากอยู่ใน field เดียวกันนะครับเนื่องจากตัวของทางบริษัท เมตา เอสเทติก ของเราเนี่ยตอนนี้นะครับผมมีโรงงานผลิตนะฮะเครื่องมือแพทย์ที่เป็นเครื่องมือแพทย์ความงามและนวัตกรรมความงามชั้นนำระดับโลกแล้วเพราะว่าไม่ใช่แค่คนไทยทำอย่างเดียวนะครับผมเรามี อาร์ แอนด์ ดี ครับชั้นนำที่เป็นต่างชาตินะครับแล้วเพื่อการตอกย้ำนะครับผมนวัตกรรมนะฮะใน product ของคนไทยเนี่ยนะครับทางเรานะครับพร้อมที่จะเซิร์ฟนะฮะนวัตกรรมความงามระดับโลกให้กับคนไทยและยกระดับนะฮะในวงการความงามของเราเนี่ยยกให้เป็นระดับโลกอีกนะครับผมพอเราสู่ระดับสากลแล้วเนี่ยนะฮะทาง ทางประเทศเราตอนนี้นะครับผมก็เรียนตรงๆว่าทางเราเนี่ยยังมี ความคิดนะหรือว่ามีความนิยมนะฮะใน product ที่เป็น ความงาม ของระดับสากลอยู่นะตอนนี้ บริษัท เมตา เอสเทติก International เราพร้อมแล้วนะฮะที่จะเป็นผู้นำในระดับสากลนะฮะ ตอกย้ำนะครับให้ เอ่อ end user นะฮะหรือว่าคนทั่วไปนะฮะหรือว่าลูกค้าเราส่วนใหญ่ที่เป็นแพทย์นะครับ ได้ทราบว่า คนไทย และ product ของไทย กำลังไปสร้างชื่อเสียง นะครับในระดับโลกรวมถึงจะยกระดับทีมแพทย์เราไประดับโลกด้วยครับ นะฮะผมนะในนามของบริษัท เมตา เอสเทติก International นะ ซี อี โอ นะครับ ผมอยากให้ทุกท่าน นะครับผมรอติดตามชมผลงานนะนวัตกรรมของเราและเรานะครับพร้อมแจกจ่าย นะครับผมนวัตกรรม ที่เป็นนวัตกรรมความงามนะนวัตกรรมเพื่อสุขภาพนะฮะในระดับสากลเพื่อที่จะให้ทั้งโลกรู้ว่าคนไทยพร้อมแล้วนะที่จะออกสู่สากล นะครับผม นะฮะขอบคุณมากครับผมวันนี้ดีใจมากครับในรางวัลนี้ ขอบคุณครับ